ยี่ห้อพรายครับภายใต้ครับรองคุณภาพจาก PETCHYINDEE อาคาเดมี่ส่งเสริมสนับสนุนนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของรายการมวยมันสนั่นเมืองของเราขอบคุณมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับคลองสวนพลูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผาและ Talk of the Town Organizer หาดใหญ่ขอขอบพระคุณครับ
ผ่านไปสองยกนี่โอ้โหเกมก็เร้าใจยกนี้เร้าใจกว่าเก่าอีกนะครับแก่นนครนี่ออกมาเดินเร็วขึ้นโอ้โหสาวหมัดเป็นการใหญ่ต่อยหมัดแล้วก็จับปล้ำในเพชรอ่าวไทยต้องคอยไล่แขนเอาไว้นะครับแล้วก็ตีโต้ตลอดดูครับทีมงานของแก่นนครนี่บอกให้เดินเบียดต่อยหมัดแล้วครับตอนนี้
มาโดนหมัดแล้วทำท่าอุบวาบูวาเหมือนกันเอาบวกศอกเลยครับมาต้องต้องระวังหมัดนะครับเออกว่าเอาโดนโดนอีกแล้วครับล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อนอาชีพหลักอ้าวล็อกอยู่ไม่อยู่ครับล็อกอยู่ไม่อยู่แม่พยายามจะแก้ด้วยลูกขวางแก่นนครขวางไว้ขวางไว้แม่มันใกล้มุมใกล้เชือกไปหน่อยครับ
อือหืออือหือนี่ครับมาจอมโบโอ้โหเอ้า มาโคงเคงเหมือนกันครับน้ำเงินเพชรอ่าวไทยโอ้โหมาโอ้โห โอ้โหหวาดเสียวครับ
เรียกว่าโคงเคงก็ยังมีบวกตลอดนะครับทั้งแข้งทั้งเข่ามีตวัดสูงสูงก้านคอด้วยแต่ยังไม่เข้าจุดโฟกัสนะครับดูนะว่าแก่นนครนี่โอ้โหทีมงานนี่เฮฮากันลั่นนะครับบอกให้เดินเบียดชนอย่างเดียวมีหมัดนำไปก่อนโดนหมัดนี่ทำท่าไม่ดีนะครับโอ้โคงเคงอยู่ตลอดเหมือนกันครับ
มาถูกทรงเลยนะครับออกมายกนี้แก่นนครครับ พยายามจะเหวี่ยงหมัด เป็นการใหญ่แต่ว่าเพชรอ่าวไทยก็ไม่สนแล้วชนอย่างเดียวเอาอย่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 าลอยหน้าลอยตาสิอย่าลอยหน้าลอยตาเมาเมาเอาขวาไหนยัดยัดได้ไหมมาดูครับโดนโดนหมัดโดนศอกเสียวไปเสียวมาเลยครับพี่บอล
โอ้โหโอ้โหนี่ครับปากของดีครับของดีโปรโมเตอร์โบสโอ้โหนี่ครับอุ้ยลองคุยเอกโอ้โหเอาติดเข้าไปแก่นนครโอ้แต่ดูครับเพชรอ่าวไทยมาบวกแลกบวกสู้เชื่อว่าเดี๋ยวจะต้องมีคนหล่นลงไปให้กรรมการนับครับ
โอ้โหคู่นี้นี่แลกกันแบบใครดีใครอยู่เลือดมาแล้วนะครับตอนนี้โอ้เพชรอ่าวไทยหน้านี้เลือดไหลเป็นทางแล้วนะครับดูว่าแก่นนครก็พยายามจะเบียดต่อยหมัดปล้ำในมั่นใจในสภาพร่างกายนะครับแล้วก็เดินชนตลอดดูว่าเพชรอ่าวไทยจะแก้อย่างไรนะครับโดยเฉพาะโอ้โดนอีกแล้วครับ
โอ้ศอกว่าศอกแม่นเลยนะครับเอ้า คืนไปมาเทเทหมัดว่ายกนี้แก่นนครใช้หมัดได้ดีครับอ่าเพชรอ่าวไทยตีได้ไหมแหมใกล้เชือกครับในช่วงปลายยกที่สามนะครับเหลืออีกยี่สิบวิโดยประมาณครับมาคู่นี้สุดมันเลยครับเอาปักหลักใกล้ๆแข้งซ้ายเพชรอ่าวไทยเบิ้ลหมัดคืนไปหมัดคืนไปว่าสุดมันเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมา โอ้โหละเลงเลือดอีกคู่หนึ่งมาเบิ้ลเบิ้ลอือหือเพชรอ่าวไทย แต่ว่าไฟแดงครับโอ้โหแก่นนคร โอ้ตัวเล็กแต่จี๊ดจ๊าดหมดยกที่สาม
ยกที่สี่นะครับในช่วงพักยกสามแก่นนครนี่มียาฉีดมา สามหมื่น บาทนะครับทีมงานนี่บอกว่าให้เดินต่อยหมัดนะครับแล้วก็ปล้ำในดูว่าเพชรอ่าวไทยจะแก้อย่างไรนะครับสูงยาว เริ่มจะเดินขยับเข้าหาไม่กลัวหมัดแล้วด้วยนะครับโอ้โหดูครับแลกกันทั้งแข้งทั้งเข่าแล้วตอนนี้มาดูกันที่วงในไอ้ไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อนครับ
วัดกันเลยนะครับแก่นนครชายมินบุรีหรือดาบรันสารคามมีหมัดกับศอกน่ากลัวอ่าส่วนน้ำเงินเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงก็เนี่ยครับตัวใหญ่เข่าแหลมแทงเจ็บอ่ะแม่ใกล้เชือกไปอีกนิดนึงกรรมการเลยแยกครับ ยกนี้ยกสี่แข้งซ้ายแม่เวียงไปโอ้โหแกกะเอาให้อยู่เลยครับหมัดของแก่นนครครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับ มา ติดเข้าไป วงไหนครับมาจับไข่จับดีกว่ากันโอ้โหซอยเป็นชุดซอยเป็นชุดน้ำเงินเพชรอ่าวไทยแต่ว่านี่ครับมาแก่นนคร โอ้โหนี่ครับมามาถึงครึ่งทางของยกที่สี่ โอ้โหอ้าวไม่สนผลักออกไปผลักออกไปกำปั้นผลักออกไปกำปั้นอื้อหือ
เอาละครับดูว่าเพชรอ่าวไทยนี่จะเริ่มมั่นใจนะครับเดินเบียดปล้ำในนี่โอ้โหกระทุ้งเข่าแต่ละดอกนี่เนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นแก่นนครก็ไม่สนนะครับพยายามจะเดินต่อยมาต่อยท้องต่อยหน้าดูลูกขวางนะครับโอ้โหเพชรอ่าวไทยเวลาขวางนี่ขวางหัวหายเหมือนกันโอ้แทงหน้าเลยครับเรียบร้อยนะครับกรรมการยุติการชกเลยครับเอาละครับนายแพทย์จิรศักดิ์นะครับบุปผาชาติก็ขึ้นไปดูอาการแล้วครับ
อ่ะจบยกสี่นะครับโอ้โห ทนหมัดได้ครับสุดท้ายก็เป็นเพชรอ่าวไทยพิทักษ์ทางหลวงครับชนะเทคนิคน็อกเอาท์แก่นนครชายมินบุรีไปยกสี่อ่ะพี่ทวินขึ้นไปรับเลยนะครับมามาโชว์ผลงานไฟแรกในศึกสายของ PETCHYINDEE ที่ไม่ธรรมดาเลยครับแทงถึงน็อกเลยครับ รูปร่างแกดีเหลือเกินนะครับในพิกัดประมาณไลท์เวทครับเดี๋ยว มีภาพช้าครับ ดูครับจังหวะกระซวกเข่าโอ้แกขวางแล้วแทงหน้ากลัวแทงหน้าเลยนะครับเม็ดสุดท้ายแทงหน้าเลยครับ โอ้โหดูครับ ยก โดนแบบนี้ใครจะทนได้ครับ เนี่ยครับภาพช้าสวยๆจากทีมงาน True for You ครับให้ดูหลายๆช็อตเลยครับ อ่าเดี๋ยวพักก่อนแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาดูคู่เอกมรดกเพชรมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเจอกับฟ้านำชัยอปิติศักดิ์